เจาะลึกแนวคิดแบบแชมป์โลกกันนะครับ ที่เรียกว่า Champion Mindset เราดูมาจากแก่นของหนังสือ The Champion's Mind ของ Dr. Jim Afremow มาดูกันครับว่าอะไรที่ทำให้พวกสุดยอดนักกีฬาก็แตกต่าง แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้กับตัวเองได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาอย่างเดียว แต่มันเอาไปปรับใช้ได้กับทุกคนเลยนะ
อืม
ที่อยากจะแบบดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมา โดยเฉพาะเวลารับมือกับความกดดัน ซึ่งเราก็เจอกันอยู่แล้วเนอะในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย ทำไม mindset หรือความคิดเนี่ยมันถึงดูสำคัญกว่าร่างกายซะอีก มีคำพูดของโนวัคโจโควิชที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าพอถึงระดับท็อปจริง ๆ แล้วเนี่ย ความสามารถทางกายภาพมันใกล้เคียงกันมาก สิ่งที่ตัดสินจริง ๆ กลายเป็นใจ ใครอยากชนะมากกว่า ใครจิตใจแกร่งกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นคือประเด็นสำคัญเลย คือมีข้อมูลบอกว่านักกีฬาระดับโลกเนี่ยเขาดึงศักยภาพร่างกายได้เกิน 90%เลยนะ เทียบกับคนทั่วไปอาจจะอยู่แค่ 60-70 ซึ่งความต่างตรงเนี้ยค่ะ มันไม่ได้มาจากว่าใครกล้ามใหญ่กว่ากันอย่างเดียว แต่มันคือความสามารถในการสั่งร่างกาย ให้มันก้าวข้ามขีดจำกัดที่ปกติใจเรามันตั้งไว้ เพราะงั้นความสำเร็จยาวๆเนี่ยมันเลยไม่ได้มาจากแค่พรสวรรค์นะคะ แต่มาจาก mindset ที่แข็งแกร่ง ที่มันช่วยให้แบบล้มแล้วลุกได้ เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็กลับมาสู้ต่อได้
มีตัวอย่างชัดๆ เยอะเลยนะครับ อย่างไมเคิลจอร์แดนก็เคยบอกว่า ผมล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นแหละเหตุผลที่ผมสำเร็จ หรือโคบี้ไบรอันกับMamba Mentality นี่ก็สุดยอด ซ้อมตั้งแต่ตี 4
ใช่ค่ะ หนักมาก
แล้วก็เซเรนาวิลเลียมส์ที่บอกเลยว่าชอบความกดดัน เพราะจะเล่นได้ดีที่สุด โอ้โห มันคือความแกร่งข้างในจริง
จริงค่ะ แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นองค์ประกอบของ mindset แกร่งๆ แบบนั้น
ๆ จากงานวิจัยนะคะเขาสรุปมาได้ 6 ข้อหลักๆ เลยค่ะ 1 คือความเชื่อมั่นในตัวเอง อันนี้ไม่ใช่แค่รู้สึกดีนะ แต่เป็นความเชื่อที่มาจากการเตรียมตัวอย่างดีเยี่ยม 2. ความยืดหยุ่นทางจิตใจ คือล้มแล้วลุกไว ฟื้นตัวเร็วไม่จม 3. ความมุ่งมั่น อันนี้คือแรงผลักดันทำงานหนักแม้วันที่แบบไม่อยากทำหรือท้อ 4. สมาธิค่ะ การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่ต้องทำไม่วอกแวก 5. การควบคุมอารมณ์ อันนี้สำคัญมากคือ นิ่งได้ในสถานการณ์คับขัน และ 6. ความกล้าเสี่ยง กล้าที่จะออกจาก comfort zone เพื่อพัฒนาตัวเอง
ทั้ง 6 ข้อนี้มันดูเชื่อมเชื่อมกันนะคะ อย่างความเชื่อมั่นที่มาจากการเตรียมตัวดี ก็น่าจะทำให้กล้าเสี่ยงมากขึ้น เพราะมันไม่ใช่เสี่ยงมั่วๆ แต่เป็นการตัดสินใจที่มีข้อมูลรองรับ แล้วเราจะสร้างวิธีคิดแบบแชมเปี้ยนขึ้นมาได้ยังไงคะมีสูตรหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่า best formula B ก็คือ belief ความเชื่อที่เราคุยกัน E คือ enjoyment หาความสนุกในสิ่งที่ทำ S คือ self talk การคุยกับตัวเอง และ T ก็คือ toughness ความแกร่งทางใจค่ะ
Self talk หรือคุยกับตัวเองนี่น่าสนใจมากครับ มันต่างจากแค่คิดบวกเฉยๆยังไงเหรอครับ
คำถามดีค่ะ self talk ในที่นี้คือการสร้างบทสนทนาข้างในใจเราเนี่ยให้มันมีพลังเป็นบวกแบบมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่มองโลกสวยไปเรื่อยๆ แต่เป็นการปรับมุมมองเลยนะ เช่น เปลี่ยนจากฉันอาจจะทำได้มั้ง เป็นฉันจะทำให้ได้ หรือฉันทำได้อยู่แล้ว อย่างเซเรนาวิลเลียมส์ก็ใช้คำว่า I am Serena เพื่อย้ำเตือนตัวเองถึงความสามารถ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่มักจะใช้คู่กัน คือ visualization การสร้างภาพในใจ จินตนาการถึงความสำเร็จ หรือการทำอะไรที่มันสมบูรณ์แบบมาก ๆ แบบละเอียดเลย เหมือนซ้อมในหัวก่อน อย่างแจ็คนิคลาสนักกอล์ฟระดับตำนาน เขาก็เห็นภาพการตีที่สมบูรณ์แบบก่อนตีจริงทุกลูกเลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนจากแค่หวังว่า เออ มันอาจจะดีนะ ไปเป็นการคาดหวังและเชื่อมั่นเลยว่า เฮ้ย เราทำได้ เราจะทำให้มันเกิดขึ้น เหมือนที่ไมเคิลจอร์แดนคิดเสมอว่าลูกชู้สำคัญสำคัญของเขาเนี่ยต้องลงแน่นอน
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ว่าความคิดอย่างเดียวก็ยังไม่พอเนาะ มันต้องมีการลงมือทำจริง ๆ ด้วย เพราะอย่างที่เขาว่า confidence is based on competence ความมั่นใจจริง ๆ มันมาจากความสามารถที่เราสร้างขึ้นมาจากการฝึก การทำจริง ทีนี้พอลงมือทำเนี่ย สิ่งสำคัญคือการโฟกัสที่กระบวนการหรือ process มากกว่าจะไปจ้องที่ผลลัพธ์หรือ outcome อย่างเดียว
หมายถึงว่าให้เราใส่ใจกับสิ่งที่ต้องทำแต่ละขั้น แต่ละตอน มากกว่าจะไปกังวลว่า เฮ้ย จะแพ้หรือชนะงี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยอย่างราฟาเอล นาดาล นักเทนนิสที่ขึ้นชื่อเรื่องจิตใจมากๆ เขาจะโฟกัสกับการเล่นแต่ละแต้มแต่ละเกม แบบว่าทำตรงหน้าให้ดีที่สุด ไม่ได้ไปพะวงว่า เออจบแมตช์ผลจะเป็นยังไง แล้วก็การซ้อมค่ะสำคัญมากต้องซ้อมให้เหมือนกับตอนแข่งจริงเลย อย่างโคบี้ไบรอันที่เล่ากันว่าซ้อมชูตเป็นร้อยๆพันๆลูกต่อวัน ด้วยความเข้มข้นเหมือนแข่งจริงตลอดเวลา เพื่อให้ร่างกายกับจิตใจมันชิน พร้อมรับมือได้ทุกสถานการณ์
โห ฟังดูเข้มข้นมากครับ แล้วพอถึงเวลาแข่งจริง ๆ ที่แบบความกดดันมันสูงมากๆเลย มีเทคนิคอะไรที่พอจะช่วยได้บ้างครับ
มีค่ะ มี 2 เทคนิคหลัก ๆ ที่นักกีฬาระดับโลกเขาใช้กันนะคะ อย่างแรกเรียกว่า reset routine ค่ะ หรือกิจวัตรสำหรับตั้งหลักใหม่ มันคือการกระทำสั้น ๆ ที่ช่วยดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เวลาที่รู้สึกแบบสมาธิหลุด หรือเริ่มประหม่า อาจจะเป็นแค่การหายใจลึกๆ การขยับตัวนิดหน่อย หรือทำท่าทางเฉพาะตัว เหมือนที่นาดาลชอบจัดขวดน้ำหรือดึงเสื้อก่อนเสิร์ฟทุกครั้ง อันนั้นล่ะค่ะ คือ reset routine ของเขาช่วยให้กลับมาโฟกัสได้
อ๋อ เหมือนเป็นปุ่มรีเซ็ตส่วนตัวนี่เอง เข้าใจแล้วครับ แล้วอีกเทคนิคล่ะครับ
อีกอันคือ performance routine ค่ะ หรือกิจวัตรก่อนลงมือทำจริง อันเนี้ยจะต่างจาก reset routine นิดหน่อย คือมันเป็นชุดพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ ก่อนที่จะต้องทำอะไรที่สำคัญมากๆ เพื่อสร้างความคุ้นเคย ลดความตื่นเต้น เรียกความมั่นใจ เหมือนเป็นพิธีกรรมส่วนตัว อย่างท่ายืน การหายใจ หรือการวอร์มอัพแบบเฉพาะของคริสเตียโนโรนัลโดก่อนจะยิงฟรีคิก หรือยิงจุดโทษ มันช่วยสร้างสภาวะจิตใจที่พร้อมที่สุดก่อนลงมือทำสิ่งนั้นๆ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ การพัฒนา champion mindset หรือความคิดแบบแชมป์เนี่ย มันเป็นทักษะค่ะ สร้างได้ ฝึกได้ ไม่ใช่ว่าต้องมีมาตั้งแต่เกิดอย่างเดียว แม้ว่าความสามารถทางกายภาพหรือร่างกายจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว โดยเฉพาะเวลาที่เจอสถานการณ์กดดันมากๆ เนี่ย mindset หรือสภาพจิตใจนี่แหละค่ะ คือตัวตัดสินความแตกต่างที่แท้จริงเลย
เป็นข้อสรุปที่น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นภาพเลยว่าแชมเปี้ยนจริงๆ เนี่ยอาจได้เกิดมาพร้อมความสำเร็จทันที แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือ ความสามารถที่จะพัฒนา พัฒนาความคิด พัฒนาจิตใจแบบแชมเปี้ยนขึ้นมา ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนก็น่าจะมีเหมือนกัน และสามารถฝึกฝนพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะครับ